สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาคาดการณ์แล้วกันนะครับผม คาดการณ์ว่าวันพฤหัสนี้จะมีฟีเจอร์ให้เราเปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าสองอาทิตย์เลยนะ <laughs> สองสามอาทิตย์แล้วที่ไม่มีฟีเจอร์ให้เปิดนะครับผม เพราะว่าติดปีใหม่แล้วก็บอลไม่ได้เตะด้วยนะครับผม แต่อาทิตย์นี้มีบอลเตะแล้วนะครับผม นะ เอ่อ อิตาลี สเปน อังกฤษ ก็เตะหมดแล้วนะ ก็หลายลีกก็เตะแล้วนะ ก็ฟีเจอร์ Player of the Week น่าจะมา ตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะมาแน่ๆนะครับผม ถ้ามันไม่มาเนี่ย โคนามิก็จะแจ้งข้อความนี้นะ ถ้าไม่มีฟีเจอร์เนี่ย โคนามิจะแจ้งข้อความอย่างนี้ เหมือนของอ่าที่ที่แล้วว่า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะไม่มีฟีเจอร์ให้เราเปิดนะครับผม ถ้ามันไม่มีก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมา แต่อาทิตย์นี้วันนี้ก็วันอังคารแล้วนะ ปกติข้อความเนี้ยจะมาในวันจันทร์นะครับผม ให้เรารู้ว่าวันพฤหัสจะไม่มีฟีเจอร์นะฮะ แต่วันนี้วันอังคารแล้ว ก็ไม่มีข้อความนี้ขึ้นมา ก็มีสิทธิ์ที่วันพฤหัสนี้ก็จะมีฟีเจอร์ให้เราเปิดกันนะครับผม อันนี้ก็เดากันไป <laughs> น่าจะมีแหละ น่าจะมีแหละนะผมรอมานานมากนะผม นะสองอาทิตย์นี่นานเหมือนกันนะ สองอาทิตย์นี่ก็นานเหมือนกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม Player of the Week กำลังจะมานะฮะ แล้วก็ Iconic Moment ของสเปอร์ก็จะมา ถ้าไม่มีฟีเจอร์เนี่ยนะ คือจะกร่อยมากเลยนะ วันพฤหัสเนี้ย ถ้าไม่มีฟีเจอร์เนี่ยกร่อยมาก เพราะว่า Iconic Moment ของสเปอร์เนี่ย คนเปิดแน่นอนว่าน้อย น้อยเท่ากับแมนซิตี้เลย เชื่อดิ คนเปิดน้อยพอๆกับแมนซิตี้เลยนะสำหรับสเปอร์นะผม ถ้าไม่มี play ถ้าไม่มี Player of the Week เนี่ย ผมว่าเงียบแน่นอน เหงาแน่นอนนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็โอกาสเป็นไปได้สูงมากที่จะมานะครับผมสำหรับ Player of the Week นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.